สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กรมการแพทย์แผนไทย ได้จับมือกับภาคีเครือข่ายเตรียมพัฒนา สอง ตำรับยากัญชาค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะ เข้าถึงกัญชาทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐานได้อย่างทั่วถึง นายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการขับเคลื่อน นโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ เพื่อเศรษฐกิจสุขภาพค่ะ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการผลิตกัญชาทางการแพทย์ ระหว่างกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กับวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์การเกษตร วิสาหกิจเพื่อสังคมและมหาวิทยาลัยต่างๆ โดยนายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุลได้กล่าวว่าที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุข โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้ดำเนินการทำความร่วมมือในการผลิตกัญชาทางการแพทย์กับภาคส่วนต่างๆ อาทิ เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจเพื่อสังคมและมหาวิทยาลัย ซึ่งมีศักยภาพเพื่อก่อให้เกิดการขับเคลื่อนใหม่ขึ้นในประเทศนะคะ สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนา เป็นแนวคิดการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ไปยกระดับความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งกัญชาทางการแพทย์นะคะ ถือเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่ง ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ที่รวมกันในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์การเกษตร หรือวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ ทั้งในส่วนที่ไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษตามกฎหมายที่สามารถจำหน่ายเป็นสมุนไพร ใช้ตามภูมิปัญญาในการประกอบอาหารในครัวเรือน หรือจำหน่ายให้กับผู้ประกอบนำไปใช้ผลิตยา หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพร เครื่องสำอาง หรือใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ สำหรับในส่วนที่ยังเป็นยาเสพติดให้โทษนั้น ควรนำมาพัฒนาต่อยอดทางการแพทย์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน สำหรับทางด้านแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้กล่าวนะคะว่ากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ ได้ผลิตตำรับยากัญชาทางการแพทย์เพิ่มเติม เพื่อให้เกิดการพัฒนาทางการแพทย์อีกรูปแบบหนึ่ง ได้แก่ น้ำมันกัญชาตำรับเมตตาโอสถค่ะ ซึ่งพัฒนามาจากสายพันธุ์กัญชาในประเทศที่มีสาร ที เอช ซี ในปริมาณสูง และน้ำมันกัญชาตำรับการุณโอสถที่พัฒนามาจากสายพันธุ์กัญชาที่มีสาร ซี บี ดี ในปริมาณที่สูงค่ะ โดยทั้งสองตำรับนี้นะคะได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการยาเสพติดให้โทษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งได้อนุญาตให้แพทย์ค่ะสามารถนำไปใช้ในกรณีจำเป็นสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย เช่น ใช้ในผู้ป่วยระยะประคับประคองค่ะ ที่มีอาการปวดประสาท ลดความทุกข์ทรมานจากความผิดปกติในการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยพาร์กินสัน ลดอาการชักเกร็งของผู้ป่วยโรคลมชัก ซึ่งยาทั้งสองตำรับนี้ก็มีความต้องการจากโรงพยาบาลทั่วประเทศเป็นจำนวนมากค่ะ